อ่า เอารถเข้าข้างใน ข้างนอกได้
ครับวันนี้นะครับทาง เหล่าพันธมิตรของกรมนนะครับ โดยมีท่านกรการนะครับ แล้วก็ทางสโมสรไลออนหัวหิน รวมทั้งทางตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดประจวบนะครับ ได้มากับเทศบาลได้มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมนะครับ ได้มามอบรถวีลแชร์ แล้วก็มอบ ข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็แพมเพิร์สให้กับน้องผู้ด้อยโอกาสนะครับ กับผู้ยากไร้นะครับ เราได้มอบวีลแชร์เป็นประจำทุกเดือนนะครับ เพื่อสร้างให้สังคมเนี่ยได้มีการตอบรับในสิ่งที่ดีให้กับผู้ด้อยโอกาสนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพันธมิตรทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขออนุญาตกล่าวอะไรสั้นๆนี่ครับ ให้กำลังใจ
ขอเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับครอบครัวน้อง ขอให้ หากมีอะไรที่จะให้ทางหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าทุกส่วนนะทุกส่วน เราพร้อมที่จะมาช่วยเหลือดูแลครอบครัว
คุณแม่ คุณแม่ขอบคุณคนมานิดนึง ได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะที่ว่า สละโอกาสแล้วก็เวลามาช่วยเหลือน้องค่ะ
สู้นะครับ เดี๋ยวนายกอาร์ตผู้ชำนาญการมานี่มา เดี๋ยวนี้มันผู้ชำนาญการแล้วมาต้องล็อกล้อก่อนไหมล็อกล้อ
ลุงวันนี้ถอยรถมาให้คันหนึ่ง ห้ามหนีเที่ยวนะจะบอกให้
นอกหัวฟาดที่ฟุตบาทที่สี่แยก
รถไม้รถไม้
นี่หันมุมถ่ายรูปครับ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
จะได้
ถอยเข้าไปอีกแม่ถอยเข้าไปอีกเทิบเข้าไปอีก
ถอยหลังน้อยนึง
แล้วก็นะ
โอ้นี่ดีใจยังเลยถอยรถมา
ได้รถเบนซ์ใหม่แล้ว
แม่ลูกค้ามาวันนี้
เดี๋ยวต้องหา
ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกถอยหลังไป
ก็วันนี้นะครับทาง สโมสรไลออนหัวหินนะครับ กับทางกรมนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ โดยท่านรองกรการพันเอกกรการนะครับ ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมนะครับ ก็วันนี้เราได้มามอบรถวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้นะครับ ผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งนะครับ รวมทั้งแพมเพิร์สนะครับ ก็กิจกรรมที่เราทำอยู่เป็น กิจกรรมประจำทำประจำทุกเดือนนะครับ ก็ปีหนึ่งเราก็จะมอบประมาณ 12 คันนะครับ เพื่อให้เป็นการช่วยเหลือสังคม และก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้นะครับ ขอบคุณครับ
ผู้แทน ของอสมใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวผู้แทนอสม อาจจะขอบคุณทางคณะแทนก็ได้เป็นผู้แทน
ขออนุญาตครับขออนุญาต
แล้วใช่ไหม
อย่าซิ่งนะทีเนี้ยมีป้ายแดงแล้วอ่ะ
อ้าวยายดีใจแล้ว
ล็อกเลิก
แล้วยายพูดได้ปกติ
ค่ะ
เอายายให้พรลูกหลานหน่อย
แต่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ได้ไหมครับไม่เป็นไร
ของป้าแอม ไม่ต้องมีแชร์มั้ย
ไม่
นี่มอบ
อ้าวถ่ายนะ ยายเจอของหนักอะไรก็20 โลยาย ของเยอะ
ไม่ไหวแล้ว
วางเลย อ้าว ของไลออนจับสองคนมาปุ๋ย
ปุ๋ย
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 ไลออน
เริ่มครับ
ครับวันนี้ก็ทางกรมน.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็สโมสรไลออนหัวหิน รวมทั้งทางอสมนะครับ ได้มาร่วมทำกิจกรรมนะฮะมอบ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วก็มอบแพมเพิร์สให้กับผู้ป่วยผู้สูงอายุนะฮะที่ติดเตียงนะครับ กับผู้ยากไร้นะครับ กิจกรรมดีๆเนี้เราจะจัดทุกเดือนนะครับ ซึ่งทางเรากับทางพันธมิตรทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังคมนะครับ แล้วก็ถ้าหน่วยงานใดหรือต้องการที่จะให้ทางเราไปช่วยเหลือ ก็ติดต่อมาได้ทางกรมน.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านกรการนะครับที่ เป็นหัวแรงในการทำกิจกรรมที่เราทำกันอยู่ทุกเดือนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ยายให้พรเลยครับ เดี๋ยวรับพรเตรียมรับพร
ครับวันนี้นะครับ ทางกอรมน.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ โดยท่านกรการพันเอกกรการนะครับ แล้วก็ทางสโมสรไลออนหัวหินกับทางสมาชิก แล้วก็อสมนะครับ ได้มามอบ ถุงยังชีพนะครับ แล้วก็แพมเพิร์สนะครับให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้และการดำรงชีพต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณ ลุงด้วยนะครับ
ลุงหยด
คุณหยดด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ